มาอัปเดตกันหน่อยนะคะว่าหูฟังใน เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยมีรุ่นไหนน่าสนใจบ้าง คุณภาพมันเป็นยังไง แย่อย่างที่เขาว่าหรือเปล่า วันนี้ค่ะจ๋าหยิบมาด้วยกัน ห้า รุ่น ห้า แบรนด์ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย ก่อนไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง LDA Review ด้วยนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะยังติดภาพกันอยู่ว่าหูฟัง เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยคุณภาพมันไม่ค่อยดีใช่ไหม แต่เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ เพราะตัวเลือกมันมีเยอะมาก และในตัวเลือกที่มันเยอะเหล่านี้เนี่ยจ๋าว่ามันต้องมีของดีซ่อนอยู่ วันนี้ค่ะจ๋าเลยมีมาแนะนำห้ารุ่นด้วยกันแบบอัปเดตปี สองพันยี่สิบสอง เลย บอกเลยว่ามีของที่ดีเกินราคาอยู่ค่ะ ตัวแรกนะคะก็คือ rizz REM สองสองหนึ่งเก้า อี ค่ะ แต่ว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นเนาะกับยี่ห้อนี้ที่เขาขายหูฟังอยู่ใน เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยมาหลายปีแล้ว ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยดีตรงที่แพ็กเกจเขาใส เราก็จะเห็นเลยใช่ไหมว่าเออหูฟังมันหน้าตาแบบไหนนะ มีกล่องมาให้ด้วยแบบนี้เห็นชัดๆกันไปเลย หน้ากล่องเนี่ยเขาก็จะบอกนะคะว่า smalltalk extra bass โอ้โฆษณาขนาดนี้เดี๋ยวต้องลองไปฟังนะคะว่า extra bass เนี่ยมัน extra bass ขนาดไหน ที่สำคัญรุ่นนี้มีประกันให้หนึ่งปีเสียเปลี่ยนใหม่ได้เลย ข้างหลังเนี่ยเขาก็จะมี ไลน์ แอดนะ เราก็สามารถสแกนเพื่อ add friend แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้เลยค่ะ แพ็กเกจข้างนอกดูไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวดูข้างในกันดีกว่า เปิดเลยค่ะ แพ็กเกจก็มาในรูปแบบที่เราคุ้นเคยนะคะ เป็นกล่องหูฟังแบบนี้ แล้วข้างในเขาจะม้วนๆสายไว้ใช่ไหม ดีไซน์ของสายนะคะ มันก็จะเป็นสายยางแหละ นิ่มๆแบบนี้ แต่แต่ว่ามันแบบค่อนข้างจะดูอ่อนไปนิดนึงอะสมมติว่าเราม้วนใช่ปะเนี่ยมันก็จะหยิกๆงอๆแล้วมันก็ดูจะพันกันง่ายนะคะ แต่สำหรับตัวนี้ตัวปุ่ม control กับตัวหูฟังเนี่ยจะว่าดูแข็งแรงดีนะคะ นี่พลาสติกโอเคเลยอะประกอบดีเลย แล้วใครที่ชอบสไตล์ AirPods อะจะว่าใส่สบาย มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูฟังเสียงกันดีกว่าอ่ะช็อตที่เข้าแบบตัวเนื้อเพลงหลักแล้วอะมันจะแบบพล่าเลยเว้ย ไปดูนะคะ วินาทีเท่านี้นะคะ ลองไปฟังนะคะ ท่อนนั้นแหละค่ะ <laughs> เข้าเพลงไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวเราลิขสิทธิ์ แต่ช็อตเนี้ยแหละ เออ มันจะแบบพล่าๆ มันจะไม่ชัดขนาดนั้น ไม่คมอะก็คือเป็นหูฟังที่สามารถฟังได้ ฟังโอเคอะไรเงี้ย แต่ถามว่าได้อย่างที่เขาแบบเขาเคลมไหมเลยสำหรับจ๋านะ แต่ว่าก็จะแบบ เอ้ย ไม่ได้แบบเจอเบสขนาดนั้นอะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูเรื่องคุณภาพไมค์กันดีกว่านะคะ ดูตรงปุ่ม control กันดีกว่าเนาะ แน่น เวลากดจริงๆก็ทำได้ดีนะคะ เพิ่มลดเสียงได้ รับสายวางสายเปลี่ยนเพลงได้ กดค้างก็สามารถเรียก Siri ได้เหมือนกันสมมติอย่างนี้ กดค้างปั๊บ เห็นไหมส่วนเรื่องเสียงนะคะที่ได้เนี่ยชัดเจนดีเลยนะ เอาจริงถ้าใครอยากจะอัดเสียงอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ได้มีไมค์ก็ลองเป็นตัวนี้จริงๆสามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ
อันนี้คือเสียงตัวอย่างจาก rizz REM สองสองหนึ่งเก้า อี ค่ะ วิธีลัดทำ Presentation ให้ปัง โปร และเร็ว เข้าใจง่ายทำตามกันต่อได้เลย อันนี้เป็นเสียงตัวอย่างพร้อมกับ Ambient จากหูฟัง rizz REM สองสองหนึ่งเก้า อี ค่ะ วิธีลัดทำ Presentation ให้ปัง โปร และเร็ว เข้าใจง่ายทำตามต่อกันได้เลยค่ะ
โดยรวมนะแต่ว่าสมราคานะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท แต่ถ้าใครที่อยากจะเน้นไปเรื่องแบบฟังเพลงฉันอยากได้หูฟังมาฟังเพลงแบบเพราะๆอะไรเงี้ยอ่ะอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เท่าไหร่ แต่ถ้าใครกะว่าเฮ้ยหูฟังที่ซื้อมาเนี่ยฟังเพลงด้วยแล้วก็อยากมาใช้ในการพูดคุยหรือว่าใช้ไมค์ในการอัดเสียงด้วยเนี่ยแต่ว่าตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยค่ะ รุ่นถัดมาค่ะคือ HOCO เอ็ม เจ็ดสิบสอง Pro สำหรับยี่ห้อนี้นะคะแต่ว่าเพื่อนๆอาจจะคุ้นตาถ้าเดินเดินตามห้างตามร้าน Gadget Accessory ใช่ไหมยี่ห้อนี้เขาก็จะมีวางขายหลายๆอย่างนะคะ มาเริ่มที่แพ็กเกจก่อนเลย มีสัญลักษณ์ Hi-Res เลยอะหูฟังอันนี้ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะสัญลักษณ์ถัดมาครับมีบอกเลยว่า power bass ขายเบสอีกแล้ว แล้วก็รุ่นนี้นะคะจะลองตามหาแบบทั่วทุกกล่องแหละไม่เจอว่าบอกว่าเอ้ยมีประกันหรือเปล่าค่ะเรามาแกะดูข้างในกันนะคะ โอ้สำหรับรุ่นนี้นะคะเขาจะเป็นสายแบนแบบนี้เนาะข้อดีคือเวลาที่เราม้วนอย่างเงี้ยมันจะไม่พันกันแล้วก็สำหรับตัวจ๋าเองจะรู้สึกว่าพอมันเป็นแบนๆจะรู้เอ้ยมันดูแข็งแรงขึ้นด้วยหูฟังของเขาเป็นแบบ in-ear นะคะถ้าใครชอบ in-ear แต่ว่ารุ่นนี้ก็น่าสนใจนะเพราะราคาแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าใช่ปะปุ่มกดเขาจะมีแค่อันเดียวนะคะตัวแจ็คเนี่ยจะเป็นแบบตัว L มันจะไม่ขวางเวลาเราจับสมมติเราเล่นเกมอย่างนี้อันนี้เขาก็จะเสียบอยู่ปุ๊บมันก็จะลงมาเลยกับเครื่องนี้ก็ดีเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงกันดูนะคะ นี่ไงเจอแล้วของดีคุณภาพเกินราคาคือเสียงชัดหนึ่งละอันที่สองคือคมจังหวะเบสมาเจอเบสแล้วพอแบบเริ่มด้วยเครื่องดนตรีมาเยอะตุ้ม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 ก็ยังเก็บได้หมดเพราะฉะนั้นนะคะตามหน้ากล่องที่บอกว่าเอ้ยฉัน Hi-Res นะจ๊ะเป็นเบสหนักแบบนี้ไม่จ้อจี้นะเจอจริงๆนะคะอยากให้ลองอยากให้ลองเดี๋ยวมาดูเรื่องคุณภาพไมค์กันต่อนะคะนี่ดูปุ่ม control ก่อนเนาะสำหรับเพลงกดหนึ่งทีเป็นยังไงสองทีสามทีหรือสำหรับโทรออกเนี่ยสามารถดูจากข้างหลังได้นะคะแต่ถ้าเทียบเรื่องคุณภาพเนี่ยมันก็จะไม่ได้ว้าวเท่ากับตัวเมื่อกี้ค่ะก็คือใช้ได้แหละตามหน้าที่ของมันคือเก็บเสียงพูดไม่ได้แต่ก็จะมีข้อสังเกตก็คือเสียงที่มันชัดเนี่ยมันอาจจะแอบเบาไปนิดนึงนะคะแต่ก็ใช้งานได้ค่ะ
อันนี้คือเสียงตัวอย่างจาก HOCO เอ็ม เจ็ดสิบสอง Pro ค่ะ วิธีลัดทำ Presentation ให้ปัง โปร และเร็ว เข้าใจง่ายทำตามกันต่อได้เลย อันนี้คือเสียงตัวอย่างพร้อม Ambient จากหูฟัง HOCO เอ็ม เจ็ดสิบสอง Pro ค่ะ วิธีลัดทำ Presentation ให้ปัง โปร และเร็ว เข้าใจง่ายทำตามกันต่อได้เลย
โดยรวมนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่ว่าเสียงคือดีเกินคาดจริงๆนะถ้าใครที่ซื้อกะว่าฟังเพลงเล่นเกมอะไรเงี้ยเสียงแบบนี้จ๋าว่าน่าจะชอบเลยแหละอย่างที่เห็นที่จะถ่ายไปคือมันตัดเสียงรอบข้างได้โอเคเลยเพราะมันเป็น in-ear ใครที่ไม่ชอบแบบใส่ที่มันจุ๊บเข้าไปเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยชอบค่ะก็ลองดูนะคะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับ ตัวถัดมาค่ะ Gizmo จี เอส ศูนย์ศูนย์แปด อาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อใช่ไหมแต่จริงๆแล้ว Gizmo เนี่ยเขาก็ทำหูฟังมาขายใน เซเว่น อีเลฟเว่น กันมาสักพักแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้ราคาอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเก้า บาทค่ะ ราคา สองร้อยสามสิบเก้า เนี่ยถูกกว่าเราไปซื้ออะแดปเตอร์ สามจุดห้า to Lightning อีกนะคะ อันนั้นจะอยู่ประมาณแบบสองร้อยเก้าสิบ ใช่ไหมถ้าซื้อจากศูนย์ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่านะคะแล้วทุกคนน่าจะดูออกแหละว่าเออดีไซน์เขาจะไปทางเหมือน airpods สาม นะคะ ที่แบบมีสายมาอย่างนี้เนาะให้ feel เหมือนเราใช้ AirPods เลยนะคะ แบบสัมผัสอะไรเงี้ยพอเราเห็นเป็นพอร์ต Lightning แบบนี้เนี่ยก็คิดว่าเสียบกับ iPhone แล้วก็ฟังได้เลยใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเราต้องดูนี่ก่อนนี่เขาจะเขียนว่าให้สแกนเพื่อรับชมวิธีการเชื่อมต่อค่ะ ใช้ยากง่ายแค่ไหนแล้วก็คุณภาพเสียงเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปลอง test ดีกว่าค่ะ เสียบแล้วนะ มันจะขึ้นมาแบบนี้แล้วก็กด connect นะคะ ลองกันดูใหม่ค่ะ <laughs> Oh my god อืม สุดท้ายแล้วเขาทำหน้าที่เหมือนเขาเป็นหูฟังบลูทูธอะเหมือนเขาเสียบ Lightning เพื่อจะแบบเหมือนให้มันทำงาน แต่สุดท้ายแล้วอะการควบคุมต่างๆ มันยังลิงก์ผ่านบลูทูธอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าบลูทูธอย่างเครื่องแรกมันยังค้างอยู่ใช่ปะถ้าเราควบคุมอะไรผ่านเครื่องแรกเนี่ยมันก็จะเป็นไปตามเครื่องแรกหมดนอกจากว่าอะตัดสัญญาณบลูทูธจากเครื่องแรกก่อนมาเชื่อมสัญญาณบลูทูธใหม่กับเครื่องที่สองถึงจะยอมค่ะเรื่องเล่าก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไปดูเรื่องคุณภาพเสียงต่อค่ะ ถ้าเรา test เสียงควบคุมเพลงจากเครื่องนี้ แต่เสียบ Lightning กับเครื่องนี้มันจะเป็นยังไง เสียงออกนี่จ้ะ ฉันเสียบกับนี่อยู่ แต่ถามว่าคุณภาพเสียงอะโอเค คืออย่างเงี้ย อย่างเราฟัง Hotel California อย่างเงี้ย เสียงกีตาร์ตอนแรกเหมือนอันเมื่อกี้เลย ขนาดเขาไม่ได้แบบเคลมเรื่องคุณภาพเสียงนะคะ แต่จะว่าฟังได้เลยอะคือเครื่องดนตรีต่างๆ เสียงร้อง ความชัด เบสอีก อันเนี้ยโอเคดี แต่อย่างที่บอกแหละค่ะว่าการเชื่อมต่อมันจะงงๆหน่อย แต่จ๋าก็ไม่รู้ว่าเอ้ยมันอาจจะเป็นที่แบบเฉพาะอันที่จ๋าซื้อมาหรือเปล่านะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนใช้อยู่แต่แบบไม่เจอปัญหาเลยฟังได้ดีเชื่อมต่อเสถียรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ นอกจากมันจะเชื่อมต่องงๆใช่ไหมบางทีฟังฟังไปมันก็จะแบบขาดบ้างอะเสียมูดนิดนึงอะไรอย่างนี้ แต่ก็นั่นแหละนะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้เจอแบบจ๋าเห็นว่ารุ่นนี้ดี ฟังดีก็คอมเมนต์บอกกันได้ค่ะ มาต่อที่เรื่องคุณภาพไมค์นะคะทั่วไปเลยการใช้งานครบถ้วนนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงหยุดเพลงเล่นเพลง หรือว่ากดค้างเพื่อเรียก Siri เนี่ยก็ทำได้เหมือนกัน ส่วนเรื่องคุณภาพเสียงเนี่ยเสียงพูดออกจะแบบอุ้ยอี้ไปหน่อยนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่กะว่าจะซื้อมาเพื่อแบบอัดเสียงได้ไหมหรือว่าเน้นการใช้ไมค์โดยเฉพาะเนี่ยแต่ว่าอันนี้ก็ต้องพิจารณาอีกทีค่ะ
อันนี้คือตัวอย่างเสียงจากหูฟัง gizmo จี เอส ศูนย์ศูนย์แปด ค่ะ วิธีลัดทำ Presentation ให้ปัง โปร และเร็ว เข้าใจง่ายทำตามกันต่อได้เลย อันนี้คือเสียงตัวอย่างพร้อม Ambient จากหูฟัง gizmo จี เอส ศูนย์ศูนย์แปด ค่ะ วิธีลัดทำ Presentation ให้ปัง โปร และเร็ว มาบอกทริคจัดหน้า Present ให้ด้วยนะ เข้าใจง่ายต่อได้เลย
สำหรับหูฟังรุ่นนี้นะคะจ๋าว่า สอง ร้อยสามสิบเก้า บาทก็อาจจะมีเรื่องที่ต้องแบบเอ้ยคิดก่อนซื้อนิดนึงนะ อย่างแรกเลยคือเรื่องของการเชื่อมต่อนะคะ ถึงจะเป็นหูฟัง Lightning นะคะ แต่ที่กล่องเนี่ยก็ไม่มีสัญลักษณ์ เอ็ม เอฟ ไอ ติดอยู่เลย นอกจากเรื่องนั้นก็คือเวลาที่เราเชื่อมต่อ มันก็จะติดติดดับดับจะว่าหลายๆคนที่ซื้อหูฟังจากเซเว่นนะก็น่าจะคาดหวังว่า พอเราซื้อมาปุ๊บเนี่ยเราก็น่าจะแกะและเสียบและใช้ได้เลยใช่ไหมคะ แต่อย่างอันนี้เนี่ยก็ต้องมีการเชื่อมต่อต้องมานั่งสแกนไปดูวิดีโอก่อน แล้วก็มานั่งทำตามใช่ไหมแต่ว่าถ้าใครจะซื้อรุ่นนี้เนี่ยอาจจะต้องมีเรื่องพิจารณาเยอะเหมือนกันค่ะ มาต่อที่รุ่นนี้นะคะ asaki AK-PODS สาม ค่ะจะว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นชื่อ asaki อยู่นะคะ เพราะ asaki เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องหูฟังที่ขายในเซเว่นนะคะ ก็จะมีหลายๆรุ่นเลยให้เราเลือก นี่ก็เลยเลือกมาเป็นตัว True Wireless ราคาประหยัดบ้างค่ะ พอแพ็กเกจมันใสแบบนี้ใช่ไหมเราก็จะเห็นหูฟังข้างใน พอเห็นแบบนี้เราก็อืม ดูแล้วได้แรงบันดาลใจมาจาก airpods สาม แน่เลย แต่ว่าข้างหลังกล่องค่ะเขาเขียนไว้เลยนะคะ บอกว่าผลิตภัณฑ์นี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับบริษัท Apple เพราะฉะนั้นเรื่องดีไซน์ที่มันดูเหมือนดูคล้ายจังเลย เรื่องแรงบันดาลใจต่างๆ พักไว้ตรงนี้ก่อน พอมาดูด้านหน้าเนี่ยเขาเขียนบอกเลยนะคะว่าเบสหนักแบตอึดสนทนาชัด โอ้ยเคลมขนาดนี้เดี๋ยวเราต้องไป test กันดูเนาะที่สำคัญรุ่นนี้มีรับประกันหนึ่งปีนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ รูปลักษณ์ก็จะเป็นแบบนี้มาพร้อมกับเคสและ สายสำหรับวัสดุจะว่าแข็งแรงดีนะ เนี่ยเห็นปะคือพอเวลาเราซื้อมาเราจะต้องแบบแกะสีฟ้านี้ออกก่อนนะคะ เพื่อให้เขาสามารถเชื่อมต่อกับตัวเคสของเขาได้ นี่ข้างหลังของเขาก็มีปุ่มกดเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัว port ข้างล่างค่ะ เป็น Lightning ครับ ด้านหลังนะคะ มีคำแนะนำเขียนบอกด้วยว่าชาร์จเต็มก่อนใช้งาน แล้วก็มีเบอร์โทร call center บอกไว้ ให้เคสมาก็เดี๋ยวต้องลองใส่เคสกันดูหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไง เฮ้ย ได้ พอมันเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่าเปิดแบบนี้ก็น่าจะเชื่อมบลูทูธแบบเด้งขึ้นมาเลยหรือเปล่าใช่ไหมคะ แต่นี่คือ อืม มันไม่มีนะเพราะวิธีการเชื่อมต่อเขาคือ เราจะต้องชิปแล้วก็ค่อยกดบลูทูธค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมมันจะขึ้นมา นี่มันก็จะบอกว่า connected แล้วนะ ไหนๆก็เป็น True Wireless นะคะ เดี๋ยวเราจะลองควบคุมเพลงผ่านการแตะค่ะ ทำไม เห็นไหม คุณภาพเสียงฟังเมื่อกี้คือใสชัดเสียงเครื่องดนตรีแยกได้ดีเลย แล้วพอเขาทำมาให้เสียงเบสมันไม่ได้แบบหนักมากชัดมากอะไรเงี้ยเราก็จะฟังได้แบบเรื่อยๆใช่ปะเพราะถ้าแบบเบสหนักมากบางทีจะรู้สึกว่าปวดหูปวดร้าวมาอะไรเงี้ยพอเป็นอย่างนี้สบายๆฟังได้เรื่อยๆไม่รำคาญหูค่ะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเสียงไมค์ค่อนข้างจะอู้อี้เลยนะแต่ว่ามันอาจจะเกิดจากการที่เขาพยายามจะตัดเสียงรบกวนแต่ว่ามันอาจจะมากเกินไปเสียงที่ได้มาเลยดูแบบทำไงดีอะอยากทำให้ดู โลโลโล สวัสดีจ้ะแบบมันมันอู้อี้กว่านี้เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดู
อันนี้คือตัวอย่างเสียงจากหูฟัง asaki AK-PODS เอส สาม ค่ะ วิธีไลฟ์ทำ Presentation ให้ปัง โปรและเร็ว เข้าใจง่ายทำตามกันต่อได้เลย อันนี้คือตัวอย่างเสียงพร้อม Ambient จากหูฟัง asaki AK-PODS เอส สาม ค่ะ วิธีไลฟ์ทำ Presentation ให้ปัง โปรและเร็ว เข้าใจง่ายทำตามกันต่อได้เลย
ทุกคนอาจจะคาดหวังว่า เอ้ย พอถอดเนี่ย เพลงมันน่าจะหยุดหรือเปล่า สำหรับรุ่นนี้เพลงไม่ได้หยุดนะคะ และที่เราเห็นเป็นดำๆอย่างเงี้ย คิดว่าเป็นเซ็นเซอร์ อันนี้ไม่ได้เป็นเซ็นเซอร์ ไม่ได้ทำหน้าที่เซ็นเซอร์ค่ะ แต่ถ้าจะให้หูฟังมันปิดจริงๆเนี่ย จะต้องปิดฝาแบบนี้ค่ะ แล้วเพลงมันก็จะหยุดเลย สำหรับตัว asaki อันนี้นะคะ ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานได้แหละ เสียงดี ถ้าใครที่กะว่าจะซื้อมาฟังเพลง เสียงดีเลย ฟังสบาย ไม่ปวดหู แต่ถ้าใครที่กะว่าพูดคุยด้วยใช้ไมค์ด้วย อาจจะต้องพิจารณาเรื่องไมค์กันพอสมควรเลยค่ะ เราปิดท้ายด้วยหูฟังที่เอาใจใส่ร็อกกันบ้างนะคะ Encore เนี่ยเป็นหูฟังแบรนด์จากพี่ตูนเลยนะคะ แล้วก็รุ่น soar เนี่ยเป็นรุ่นที่ขายเฉพาะใน เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น ตัวนี้มาในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ คำนี้เขาใช้คำว่า ear monitor with mic นะคะ เขาไม่ได้บอกตัวเองว่าเป็น earphone นะคะ เขาว่าตัวเองเป็น ear monitor ที่มีไมค์และด้านล่างนี่ dual dynamic driver นะคะ พอมันเป็น driver คู่เนี่ยก็จะช่วยให้เสียงเนี่ยมันแบบคุณภาพดีขึ้นเลิศขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันก่อนดีกว่าค่ะที่สำคัญรุ่นนี้มี ear tip มาให้ด้วย ให้มาอีกสองคู่นะคะ สายตรงนี้มันจะเป็นสายแบบยางๆใช่ไหมคะ แต่พอผ่านตัว control ไปแล้วอะตัวนี้จะเป็นสายถักแหละ ดูพรีเมียมแบบพรีเมียมขึ้นอีก ตัวหูฟังเขาก็จะเป็นแบบใสๆอย่างนี้เนาะ เราจะได้เห็น driver ข้างในเลยนะคะ ปุ่ม control ของเขาเนี่ยจะมีอยู่สามปุ่มนะคะอ่ะเพิ่มลดเสียง หยุดเพลงเล่นเพลงก็กดจากตรงนี้ได้เลยเนี่ย อย่างอันเนี้ยมันจะเป็นช่วงตัว Y ใช่ไหมคะ ใครที่โครงหน้าใหญ่หน่อยอะไรเงี้ยอาจจะรู้สึกว่าเออตัว Y มันขึ้นมาแบบชิดมากเพราะมันปรับไม่ได้ไง คือมัน fix ไว้เลยไง ก็ลองดูก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปลอง test เสียงกันดีกว่าฮะ เสียงร้องใส เสียงดนตรีใส ลองฟังเพลงของเจ้าของแบรนด์กันดูนะคะ คือตอนแรกอ่ะมันเป็นเสียงเครื่องดนตรีก่อนใช่ปะมันก็จะแบบชัดทุกอย่างคือดูชัดไปหมดจึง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 แล้วพอเสียงพี่ตูนมาฟึ่มแบบดีอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องเสียงไมค์กันบ้างดีกว่าค่ะ
อันนี้คือตัวอย่างเสียงจากหูฟัง Encore SOAR ค่ะ วิธีลัดทำ Presentation ให้ปัง โปรและเร็ว เข้าใจง่ายทำตามกันต่อได้เลย อันนี้คือตัวอย่างเสียงพร้อม Ambient จากหูฟัง Encore SOAR ค่ะ วิธีลัดทำ Presentation ให้ปัง โปรและเร็ว เข้าใจง่ายทำตามกันต่อได้เลย
ไมค์ของเขาเนี่ยเสียงที่ได้คือชัดเจนดีนะ แล้วก็สามารถตัดเสียงรอบข้างได้โอเคเลยสำหรับหูฟังรุ่นนี้นะคะจ๋าว่าไม่ทำให้พี่ตูนเสียชื่อแน่นอน ด้วยราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ คุณภาพที่ได้ทั้งการฟังการพูดนะ จริงๆนะ หูฟังรุ่นนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับการฟังหูฟังระดับ audiophile ก็ได้ค่ะ อาจจะฟังดูเวอร์ใช่ไหมแต่เฮ้ยมันดีจริงๆ อยากให้ลองนะคะ ถ้าใครสนใจก็ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลองซื้อมาใช้กันดูค่ะ ครบทั้ง ห้า รุ่นไปแล้วนะคะ ถ้าถามจ๋ารุ่นที่จ๋าแบบชอบที่สุดตัวนี้ค่ะ HOCO เอ็ม เจ็ดสิบสอง Pro ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ดีไซน์เอยเสียงเอยโอเคเลย อันนี้ชอบเลย แต่จริงๆแล้วว่าหูฟังใน เซเว่น อีเลฟเว่น น่ะ คือมันมีหลายตัวเลือกมากใช่ไหม จะไปเลือกจะไปตัดสินใจก็อาจจะ เฮ้ย ยากนิดนึง เพราะมีหลายอัน ราคาก็ไม่ใช่ตัวตัดสินด้วยนะว่าราคาถูกคุณภาพจะไม่ดี ราคาแพงถึงจะดี ก็ไม่เกี่ยวด้วย เพราะนี่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ก็คือฟังได้ดีเลย และจริงๆแล้วมันก็มีอีกหลายรุ่นมากกว่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนใช้รุ่นไหนอยู่ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะว่าลองให้ดูอยากรู้ถามมาแล้วดารีวิวค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอทุกคนมิไม่ใช่ค่ะ ผิดช่อง <laughs> โอเค